Next Normal ชีวิตวิถีใหม่ สนับสนุนโดย Hemovis Go ผิวสวยจริงต้องแตงโมลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปทุกช่วงอายุจะมีเทรนด์อะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง Stay at Home Economy ความเคยชินกับการอยู่บ้าน ทำกิจกรรมต่างๆในบ้านไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์ การทำงานแบบ Work from Home การซื้อของแบบออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย ที่หลายคนก็หันมาออกกำลังกายที่บ้าน สอง Touchless Society พฤติกรรมลดการสัมผัส หลายๆที่ที่เราไปมักจะปรับเป็นอัตโนมัติ เช่น ประตูเปิดปิด ที่ล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ หรือแม้กระทั่งเงิน เรายังนิยมใช้รูปแบบสแกน คิว อาร์ Code หรือ Mobile Banking มากกว่าการจ่ายเงินสด สาม Regenerative Organic ใส่ใจเรื่องผลกระทบทางการเกษตรมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่ผักผลไม้ที่นิยมบริโภคแบบปลอดสารพิษ หลายๆคนนิยมสนับสนุนฟาร์มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนอีกด้วยล่ะครับ สนับสนุนโดย Hemovis Go ผิวสวยจริงต้องแตงโมลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ Next Normal ชีวิตวิถีใหม่